สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ Sunday Special วันนี้นะครับ ปกติผมไม่จัดในวันอาทิตย์ครับ แต่วันนี้ก็มีเรื่องราวเหตุการณ์ลุกลามใหญ่โตในสหรัฐอเมริกานะครับ ก็เลยลุกขึ้นมาจัด สักนิดหนึ่งนะครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ Official ครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ และท่านมีปัญหาทางกฎหมายครับอย่าลืมปรึกษาเรานะครับสิตามัน Law and Consult Alliance นะครับ เหตุการณ์การประท้วงในสหรัฐอเมริกาครับลุกลามบานปลายครับคนผิวสีลุกขึ้นมาเผาบ้านเผาเมืองครับมีการยิงต่อสู้ตำรวจปราบจลาจลก็ตามสูตรนะครับ ของการประท้วงลุกลามไป 20-30 เมืองแล้วมีการจะบุกทำเนียบขาวครับ ต้นสายปลายเหตุก็คือตำรวจ ผิวขาวนั้นเข้าจับกุมนะครับคนดำนะครับคนผิวสีในจอร์จฟลอยด์แล้วก็ใช้เข่ากดลงไปที่ลำคอนะครับจนขาดอากาศหายใจ และเสียชีวิตในที่สุดครับ เหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกครับหลายๆท่านคงทราบว่าในสหรัฐอเมริกานั้นมีปัญหาในเรื่องการเหยียดผิวมาแต่ไหนแต่ไรครับ นอกจากนี้ครับปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นนะครับมีต้นสายปลายเหตุจากอะไรนะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์โตวิเคราะห์ครับ ทำไมคนผิวขาวเนี่ยจึงมีความคิดนะครับคนผิวขาวบางส่วนนะครับ มีความคิด ในเรื่องการเหยียดผิว นะครับผมเรียนให้ท่านทราบว่าแนวคิดในเรื่องการเหยียดผิวเนี่ยเกิดจากความเข้าใจผิด ของมนุษย์ล้วนๆเลย นะครับ เกิดจากความเข้าใจผิดและหลงในวิทยาศาสตร์มากจนเกินไป จนนำไปสู่ การแบ่งแยกมนุษย์นั่นเอง เรื่องมันก็มีอยู่ว่าครับ ยุโรปหลังยุคกลางเนี่ยเป็นยุคแห่งการจัดตั้งรัฐ ฆราวาสนะครับ มีการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ครับมีการแข่งขันแข่งแย่งบารมีอำนาจกันระหว่างราชวงศ์ในยุโรป ต่างๆนอกจากนี้ครับในยุโรปเองเนี่ย เป็นพื้นที่ที่มีคนอยู่อาศัยค่อนข้างเยอะครับทรัพยากรต่างๆก็ถูก ทำลายลงไปเพื่อนำมาสร้างพระราชวังต่างๆมาพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองครับทำให้เกิดการขาดแคลนทรัพยากรในยุโรปครับ จึงนำไปสู่ความพยายามในการหา ทรัพยากรหรือแหล่งทรัพยากรพื้นที่ใหม่ๆครับ และชาติแรกที่ดำเนินการในเรื่องนี้ก็คือโปรตุเกสครับโปรตุเกสก็ส่งนักเดินเรือชื่อดังทั้งหลายที่ท่านรู้จักนะครับยกตัวอย่างแมกเจลแลนโคลัมบัสนะครับวัสโกดากามาพวกนี้ ออกไป สำรวจโลกนะครับและในที่สุดครับก็มีการสำรวจพบแอฟริกาครับ มีการสำรวจพบ South America North America ครับ เกิดเป็น สามเหลี่ยมการค้าที่เรียกว่าสามเหลี่ยมการค้าแอตแลนติกนั่นเอง นะครับกิจกรรมของพวกโปรตุเกสที่เข้าไปในแอฟริกาก็คือก็ไปเห็นคนผิวสีครับก็นำมาเป็นแรงงานนะครับนำมาเป็นเหตุผลในทาง economic ครับเพราะช่วงแรกอย่างที่เรียนให้ทราบว่ายุโรปนั้นมีปัญหาการขาดแคลนทรัพยากร ก็นำคนแอฟริกานั้นนะครับ ไปเป็นแรงงานไปทำ สวนไปทำไร่ไปทำยาสูบไปทำอะไรก็แล้วแต่ใน South America ในบราซิลครับบราซิลก็เคยเป็นอาณานิคมของโปรตุเกส นะครับแล้วก็ไป เป็นแรงงานในอเมริกาเหนือครับ สิ่งนี้ครับมันก็ทำให้โลกของคนยุโรปนั้นเนี่ยรู้จักคนในภูมิภาคต่างๆมากขึ้นว่าโลกไม่ได้มีแค่ในยุโรปซึ่งเป็นคนผิวขาวยังมีในแอฟริกาซึ่งเป็นคนผิวดำมีพวก อินคาพวกแอสแทรกนะครับใน อเมริกาใต้แล้วก็มีพวกอินเดียแดงครับในอเมริกาเหนือครับ มันก็ทำให้เกิดการสั่งสมความรู้ว่ามนุษย์เนี่ยมีหลายเผ่าพันธุ์ครับ และด้วยตัวอย่างเหล่านี้ครับการเก็บตัวอย่างต่อมาประเทศยุโรปอื่นๆก็ออกไปเช่นกันก็ไปเห็นโลกกว้างมากขึ้นครับ ก็เลยทำให้เกิดนักวิทยาศาสตร์ครับที่เป็นนักชีววิทยาคนสำคัญชาวฝรั่งเศสก็คือ พอล วีดาวลาบรัชนะครับ พอล วีดาวลาบรัชนั้นเป็นคนเริ่มนำ exemplar ตัวอย่างต่างๆการไปพบเจอต่างๆของนักเดินทางนักสำรวจเนี่ยมาจำแนกมนุษย์นะครับออกเป็น8เผ่าพันธุ์ นะครับมีทั้งมนุษย์ European มีทั้งมนุษย์แอฟริกามีทั้งมนุษย์เปอร์เซียมีทั้งมนุษย์ มองโกเลีย มีทั้งมนุษย์อินคามีทั้งมนุษย์อินเดียนแดง แล้วก็มีทั้งมนุษย์ที่เป็นชาว ที่อยู่ในบริเวณซีกโลกเหนือใกล้ๆ แถบ ขั้วโลกพวกนี้เป็นต้นนะครับก็แบ่งคร่าวๆได้8ชนิดครับ ต่อมาครับก็มีนักชีววิทยาชาวฝรั่งเศสอีก2ท่านก็คือบุฟฟอนกับลินเน่คาร์ลฟอนลินเน่นะครับ ก็โดยเฉพาะลินเน่ครับได้เขียนหนังสือชื่อว่า Systema Naturae นะครับ Systema Naturae เนี่ยก็สรุปนะครับแล้วก็แบ่งแยกมนุษย์ออกเป็น4เผ่าด้วยกันก็คือ มองโกลอยนะครับ นิกรอย คอเคซอยนะครับแล้วก็อีกเผ่าหนึ่งก็คือพวกอินเดียนแดงนั่นเอง นักปราชญ์นักวิทยาศาสตร์นักชีววิทยาเหล่านี้เนี่ยก็ พิมพ์หนังสือครับ พิมพ์หนังสือขึ้นมาแล้วก็เป็นแบบเรียนครับใน คนยุโรปสมัยนั้นมันก็ฝังหัว เข้าไปอยู่ใน DNA ของคนยุโรปพวกนักเรียนนักศึกษาเหล่านั้นมันก็เริ่มเกิดแนวคิดที่ว่ามนุษย์มีหลายเผ่าพันธุ์ครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีนัก ชีววิทยาชาวฝรั่งเศสชื่อว่าโบรคานะครับและนักชีววิทยา ชาวเยอรมันครับชื่อว่าโยฮันฟริดริชบลูเมนบัคนะครับ ได้เริ่มจำแนกมนุษย์โดยการวัดกะโหลกศีรษะครับ ดูลักษณะของกะโหลกศีรษะว่า คนขาวนั้นมีกะโหลกศีรษะแบบนี้คนผิวสีมีกะโหลกศีรษะแบบนี้คนผิวเหลืองมี กะโหลกศีรษะแบบนี้เริ่มมีการจำแนกเผ่าพันธุ์ของมนุษย์นะครับตาม กะโหลกศีรษะ และในที่สุดครับเมื่อมีการสังเกตมากขึ้นเนี่ยนะครับบังเอิญว่ามีการไปนำกะโหลกศีรษะของลิงอูรังอูตังมาเปรียบเทียบ แล้วก็เกิดความเข้าใจผิดนะครับว่าคนขาวเนี่ยนะครับกะโหลกศีรษะเนี่ยเหมือนเทพเจ้าอพอลโลครับเพราะไปดูรูปปั้นของพวกกรีก ในขณะเดียวกันกะโหลกศีรษะของคนผิวสีในแอฟริกานั้นมีลักษณะนะครับคล้ายคลึงแต่ว่าพัฒนาการมากขึ้นนะครับจากพวกลิงอูรังอูตัง นะครับเขาก็เลยเอามาเทียบกันแล้วก็บอกว่า จากลิงอูรังอูตังมาสู่มนุษย์บริสุทธิ์แบบพวกชาวคอเคเซียนนั้นเนี่ยคนแอฟริกาคือพัฒนาการ ระหว่างมนุษย์กับลิงอูรังอูตัง และความเชื่อเหล่านี้นะครับก็ถูกพิมพ์เผยแพร่อยู่ในแบบเรียนของพวกฝรั่ง นะครับในราวๆศตวรรษที่ 18 19 แล้วก็พัฒนาไปสู่หลักคิดความเชื่อที่ว่า คนผิวสี <coughs> นะครับในทางชีววิทยานั้นมีพัฒนาการทางชีววิทยาที่สูงกว่าคนผิวดำ ก็เลยนำไปสู่ความรู้สึกว่าตนเองนั้นสูงกว่า แล้วก็ทำให้เกิด ความคิดว่า ตนเองสามารถที่จะปกครองโลกได้ แล้วก็ออกล่าอาณานิคมนั่นเองดังนั้นทุกประเทศในยุโรปในยุคล่าอาณานิคมนั้นไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสเดนมาร์ก นะครับโปรตุเกสสเปนเยอรมันนะครับล้วนออกล่าอาณานิคมแข่งกันล่าอาณานิคมทั้งสิ้นเพราะแนวคิดที่คิดว่าตนเองนั้นอยู่เหนือกว่าผู้อื่นครับ และแนวคิดนี้ก็มาสุกงอมสุดๆนะครับกลายเป็นแนวคิดที่เรียกว่า racism นะครับแนวคิดเหยียดชนชาติเหยียดผิวพรรณวรรณาแบ่งแยกเนี่ยนะครับในเยอรมันก็คือถ้าท่านจำได้ก็คือในสมัยนาซี นะครับพัฒนาไปถึงขั้นเป็นแนวคิดพันธุ์บริสุทธิ์ของมนุษย์ครับ นาซีก็สังหารหมดนะครับอะไรที่ไม่ใช่พันธุ์บริสุทธิ์ นะครับไม่ใช่แค่สังหารชาวยิวนะครับสังหารคนผิวสีด้วยสังหารพวก homosexual ด้วย ก็เป็นแนวคิดสุดโต่งครับ ที่นำไปสู่การฆ่า ล้างเผ่าพันธุ์ การฆ่าการกดขี่ทำลายผู้ที่ไม่เห็นด้วยครับ จนในตอนหลังครับในด้านที่ดี นะครับในโลกตะวันตกก็เลยต้องมีการพัฒนา concept ในเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครับ Human Dignity ครับ เรื่อง Right and Liberty สิทธิเสรีภาพขึ้นมาเพราะอะไรครับเพราะสังคมของเขาเนี่ยมันเป็นสังคมที่ชั่วร้ายครับมันมีการกดขี่ข่มเหงก็เลยต้องสร้างกฎหมาย เหล่านี้ขึ้นมาแก้ครับ นอกจากนี้ครับดินแดนสำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่ มีการค้าทาสมากที่สุดเลยก็คือสหรัฐอเมริกาแต่ก็ไม่น่าเชื่อครับ ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเดี๋ยวนี้ระบอบนาซีนั้นล่มสลายไปแล้วความคิดของผู้คนเยอรมันนั้นมีแต่ความสำนึกผิดแต่อเมริกายังถือว่าเป็นฝรั่งที่ล้าหลังครับ เพราะอเมริกายังมีแนวคิดในการเหยียดผิวอยู่ ถ้าท่านจำได้นะครับในสงครามกลางเมืองของสหรัฐอเมริกาเรื่องที่ฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ทะเลาะกันก็คือเรื่องการค้าทาสเนี่ยแหละ นะครับว่าตกลงจะจ่ายค่าจ้างทาสดีหรือไม่ถ้ามีการจ่ายมันก็เหมือนกับการเลิกทาสนั่นเองเพราะว่าทาสก็ไม่ได้รับค่าจ้างนะครับ ดังนั้นนะครับในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเมื่อมีการรบกันเสร็จนะครับฝ่ายที่ต้องการให้มีการจ่ายเงินให้กับทาสให้กับแรงงานนะครับได้รับชัยชนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับในที่สุดครับแนวคิดของพวกฝ่ายใต้ที่นิยมการค้าทาสมันก็ยังมีอยู่แทรกซึมอยู่ในสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้หมายความว่าคนอเมริกันผิวขาวทุกคนนะครับจะต้องเป็นคนที่เป็น racist นะครับเป็นพวกเหยียดผิวนะครับแต่มันก็มีปะปนกันไปท่านก็จะเห็นว่าในการประท้วงก็มีคนผิวขาวที่มีแนวคิดที่ดีนะครับในการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเพื่อนร่วมโลกนะครับพี่น้องชาวแอฟริกันอเมริกันนะครับอยู่ด้วยนั่นเอง นะครับดังนั้นครับนี่คือพัฒนาการครับว่าทำไม คนผิวขาวบางส่วนนะครับซึ่ง ยังเชื่อนะครับฝังหัวในเรื่องแนวคิดซึ่งมีที่มาจากนักชีววิทยาจึงเชื่อและทำแบบนี้ครับทั้งที่จริงๆแล้วครับมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันนะครับว่าการที่คนมีผิวต่างกันเนี่ยเนื่องจากว่ามันเกี่ยวกับอากาศครับ คนที่อยู่ทางซีกโลกเหนือยกตัวอย่างเช่นคนในยุโรปคนจีนนะครับจะมีผิวขาวเนื่องจากแสงแดดมีน้อยครับ ในขณะที่คนอยู่แถบใต้เส้นใกล้เส้นศูนย์สูตรนั้นจะมี pigment เม็ดสีมากกว่าคนที่อยู่ทางด้านเหนือเนื่องจากว่า pigment นั้นจะเป็นตัวกั้นความร้อนครับเป็นตัวกันแสงแดดไม่ให้เข้ามา ทำให้อุณหภูมิภายในร่างกายนั้นสูงเกินไปนั่นเองถ้าใครมีความรู้และเข้าใจตรงนี้ครับก็จะพบว่าการเหยียดผิวการแบ่งแยกมนุษย์ออกเป็นชาติพันธุ์วรรณาต่างๆนั้นในปัจจุบันถือว่าเป็นความคิดที่โง่เขลาครับเป็นความคิดที่ขาดทั้ง สติปัญญานะครับเป็นความคิดที่ทั้งขาดความรู้แม้แต่ในเชิงวิทยาศาสตร์ นี่คือรากเหง้าความคิดของอเมริกันชนผิวขาวโดยเฉพาะพวกตำรวจพวกคนไร้การศึกษาพวกนี้นะครับเขาก็เลยมีแนวคิดในเรื่องการเหยียดผิวนั่นเองและกำลังกลายเป็นประเด็นก่อความรุนแรงเพราะคนผิวสีคนอเมริกันแอฟริกันนั้นคงไม่ยอมอีกต่อไป รายการอาจารย์โตวิเคราะห์นะครับ Sunday Special วันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน ท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับเหตุการณ์ geopolitics ต่างๆเกิดการหวั่นไหวเต็มไปหมด กระทบทรัพย์สินท่านแน่นอนครับสมัครมาเรียนครับ Trade in Crisis 3ท่านที่เคยเรียน Trade in Crisis 1และ2มาแล้ว ท่านมาขอเรียนฟรีได้เลยครับท่านบอกมาเลย นะครับแต่ถ้าท่านอยากจ่ายค่าสมัครเพิ่มเป็นการสนับสนุนการทำงานของผมก็จะขอบพระคุณยิ่งนะครับสำหรับท่านที่ยัง ไม่มีกำลังทรัพย์ผมก็ให้เรียนฟรีเหมือนเดิมครับก็หยุนหยวนกันสุดๆแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ นะครับติดต่อไปได้ที่ Line ID คุณขวัญนะครับ KS185202 พบกับผมได้ใหม่ในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ